simsimi ที่หลายคนเรียกว่า simsimi แต่ถ้าจะอ่านให้ถูกต้องเป็นภาษาเกาหลีตามสัญชาติของผู้ผลิตจะต้องอ่านว่า simsimi นะครับ แอพพลิเคชันตัวนี้มีจุดเด่นก็คือสามารถเรียนรู้จากผู้ใช้ทั่วโลกในการเข้าไปใส่คำถาม และคำตอบที่เหมาะสมให้กับเจ้าลูกไก่ตัวนี้ได้เรียนรู้ โดยใช้เวลาเพียง 3 นาทีนะครับคำสอนของเราก็จะถูกบันทึกเข้าไปในระบบเรียบร้อย ดังนั้นคำตอบของลูกไก่ตัวนี้ ก็จะมาจากคนทั่วโลกที่เข้ามาโต้ตอบกันนั่นเอง simsimi สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้บน iPad iPhone iPod ฟรีนะครับ ในฝั่ง Android ก็มีเหมือนกัน หรือถ้าใครที่ยังไม่มีทั้ง iOS หรือ Android ก็สามารถเข้าไปใช้งานที่เว็บไซต์ simsimi.com ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่นี่สามารถใช้งานได้ไม่ต่างกับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเลยครับ กลับมาที่บ้านเรานะครับ มีการวิจัยของคนไทยกับบริการที่มีชื่อว่าอับดุลที่ www.abdul.in.th ผลงานของหน่วยวิจัยวิทยาการมนุษย์ภาษาสังกัด n e c t e c h ของเรานี่เอง อับดุลก็มีความสามารถในการแยกแยะรูปประโยคของคนไทย โดยเฉพาะรูปแบบคำถามพื้นฐานที่สามารถทำได้ค่อนข้างดีนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในกรณีที่คำถามสามารถเชื่อมโยงกับข้อมูลภายนอกได้ด้วย ในต่างประเทศมี Cleverbot ซึ่งก็มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android คล้ายกับ simsimi เพียงแต่ว่าอาจจะตอบคำถามได้ไม่เร็วเท่าที่สำคัญก็คือตอบได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้น หลายคนที่ได้ทดลองใช้บริการจากหลาย ๆ แห่งแล้ว น่าจะรู้สึกคล้าย ๆ กันก็คือว่า โลกของปัญญาประดิษฐ์ซึ่งคอมพิวเตอร์จะมาเป็นเพื่อน หรือมาเป็นผู้ช่วยมนุษย์นั้นดูจะไม่ห่างจากนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าจะอยู่ในรูปแบบของแอปพลิเคชัน อุปกรณ์เครื่องจักรกลหรือหุ่นยนต์คงจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ผมว่าทางที่ดีคุยกับเพื่อนคุยกับคนรอบข้างน่าจะดีกว่านะครับในตอนนี้ ติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับที่ www.60vidotcom นะครับ